ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัตมิรักษานะปั้นสล็อตกันทุกคนวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตก วันนี้มาในเกม Wild bounty showdown มา วันนี้มาที่ทุน เก้าสิบแปด บาทนะ มาเดี๋ยว bet บาทหนึ่งไปก่อนเลยสามสิบหมุนมา ไอสิ่งคาวบอยเปิดไวอ้าว scatter จะเปิดมาแต่ต้นเกมเลยหรือเปล่าจังหวะนี้ แต่ยังไงก็มี A โอ้ยเข้า free game บาทหนึ่งว่ะ โอ้โห มา free game หรือฟรีเกลือ แจ็คเป็นคาร์บอย โอ้โห แต่ช่วงมารอบแรกอย่างนี้น่าจะฟรีเกลือนะ น่าจะเป็นฟรีเกลือเลยแหละโอ้โหหมุนนานอย่างนี้ เอ้ยมาคูณแปด โอ้โหไม่มี A อยู่ช่องกลางอีก ว้ายตายแล้ว มาแล้วก็เช็คงานในสาม ในการหมุนอ่ะ จานนี่หมุนทีสามสิบใช่ป่ะก็ดูว่าในสามสิบเนี่ยมันจะแตกหรือเปล่า โอ้โหฟรีเกมสองบาท จะบ้า อืมคูณสองมาสิบสองบาทวายสวยคูณสี่เออ สวยงามมาก่อนเลยสามสิบบาท มามามา ตื้อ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  อืม แต่พอเบ็ดบาทแต่ก็ เบ็ดสาม จุกรู อืม อะไรเรียบร้อย แตกแล้วแล้วก็ไม่แตกอีกเลย มา วัดไปเลยสามบาทสามสิบหมุน อือหือ มาโอเคสวยงามคูณสองมายี่สิบเจ็ดไหลต่อ A ของหมวกช่องหนึ่ง ของหมวกช่องหนึ่งโอ้โหดูดิ ดูดิถ้าเกิดหมวกช่องมาช่องหนึ่งนะ โอ้โหรับรอง อร่อยห่อจานพีเลยบอกเลย โอ้โหหวายคูณสิบหก สวยงามมาหกสิบเจ็ดบาท สวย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  สิงคาบอย มา เหมือนเดิมนะท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จารย์พีกันด้วยดูช่องจารย์พีแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะจ๊ะไม่พลาดข่าวสารกิจกรรมและก็คลิปสล็อตนะจ๊ะส่วนใครที่ดูคลิปนี้ก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีห้าสิบเพียงดูคลิปแล้วก็ตอบโพสต์ลับว่าจารย์พูดโพสต์ลับในคลิปว่าอะไรแล้วมาเจอกันในกลุ่มจารย์มีทั้งกลุ่ม Facebook แล้วก็ Telegram นะลิงก์ปักหมุดอยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์นะกดเข้ามากันได้เลย อ่ะ ไปกันต่อ กันห้าบาท แล้วสิบหมุนไป ค่อยๆปั้น ค่อยๆปั้น เออ เกือบสุด แต่โดนหยุดไว้ก่อน แต่แต้ว แต่แต้วแต่แต้วมาคูณสี่คูณแปดมา ถึงคูณสิบหกมาดอกนี้ขอ เอ ช่องหนึ่งไม่ได้ขออะไรก็ไม่เคยได้เลยมา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท อืม โบ๊ะ โบ๊ะ โหดูดิหน้ามันน่าจ่ายนะแต่ไม่จ่าย ไปแปดเลยจ้า อ้าว หมา เข้าเสย ปิ้วปิ้วปิ้ว อือเรียบร้อยฟรีเกลือ เรียบร้อยฟรีเกลือ โอ้โห อะไร อะไรกัน โอ้โห เข้าฟรีเกมแปดบาทได้มาสามบาทแย่และ มาวายสวย สวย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  รัก โอ้โหกลับมาเหลือร้อยกว่าบาทอีกแล้ว มาแบบเป็นหย่อมเป็นหย่อมมาเป็นยอด หมุนสี่เออ มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบหก เตอเตอ โอ้โห ไปคุณสี่เออ ไหลไปคูณแปดมาถึงคูณสิบหกไหม โอ้โหไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เตอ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  มาเงินรางวัลไม่กล้าสองร้อยแปดสิบสามบาทมา สวยโย สวยโย แต่บนนี้เดี๋ยวจางขอเปลี่ยนเบ็ดหน่อยดีกว่า มือกำลังขึ้นเลย ขอหมวกช่องหนึ่งสวยงามคูณสองวันนี้สองร้อยแปดสิบแปด โอ้ไอ้หน้าหนอ จุดจุดจุด เอาวะ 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 คูณแปดหมาหมวกคูณสิบหกมาเก้าสิบหกบาท อร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง หมาสองร้อยสามบาท อือหือวันนี้มันคันมือจริงๆ หมั่นไส้เดี๋ยวขอเปลี่ยน เจ็ดเก้า มา เปิดเทอร์โบ รีเทอร์โบใหม่ บางครั้งอาจารย์ แบบบางทีมันไม่แตกนะอาจารย์ก็ชอบกดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดเทอร์โบนี่แหละ มันก็ได้นะมันก็ได้นะ บางครั้งนะ อือหือ โบ๊ะ โบ๊ะ เจ อือหือ หมุน หมุนเข้าไปหมุนเข้าไป ถือว่ายังถูๆถ่ายๆนะตอนนี้ อือหือมาอีกสามสิบหมุน ตืดตืดตืด โอ้ย เรียบร้อยกันละมั้ง อืมอืม อืมโอ้โห หมุนลุ้นอีกแล้วเน็ตช่วงนี้ไม่ดีเลย ฝนตกด้วยนะ สัญญาณบ้านจานเลยไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยจะมี โอ้โห คาเครื่อง โอ้ใจมาอีกสามสิบหมุน อือหือ เรียบร้อยบันเนาะ โอ้โห อ้าวฟรีเกมมาเก้าบาทโอ้โหเหลือสามร้อย จะบ้า มา ไอ้หนุ่มเส่งคาวบอยตานี้ ขอให้จานหน่อยเถอะ มา โอ้ยแตกไม่เอาทรงเลย แตกไม่เอาทรงเลย โอ้โห เต็มเครื่อง เต็มเครื่อง โอ้โห มาคิว ยังไง โบะโบะ มาเข้าอีกรอบ อือหือ เปิดหัวมาได้สองบาท เฮ้ยมันไม่แจกจริงเหรอเนี่ย พี่เกมวันนี้ไม่แจกเลยนะ โอ้โห เรียบร้อย โหนี่เข้าสองตาติดเนี่ย ถ้าไม่ดีแล้วมาเบ็ดที่สิหมุนมา โจะ โจะ โจะโอ้ยลุ้นต่อ หมา มาดูเบ็ดสิบบาทมันจะแจกเราหรือเปล่า เอ๋สวยมา สวยตรงนี้สวยไมเคคูณสามสิบสอง หมาดอกนี้มารางวัลเมกะหนึ่งพันบาท ร้อยเท่านะจากสิบบาทนะ ไอ้สิบเบ็ดสิบบาทนี่ส่งมาดีอยู่วันนี้ ส่งมาดีอยู่ส่งมาดีอยู่ สวยงามสวยงาม สวย สวย สวยคูณหกสิบสี่มาไหม อืมถึงแค่คูณหกสิบสี่นะ มาอีกเงินรางวัล super mega ห้าร้อยสี่สิบสี่บาท แจมแจม แจมจาแดมแจมว้าว มาเงินรางวัลรวม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ มา โอ้โห เอ๊ะไปคูณหนึ่งคูณสอง คูณสี่ต้องเข้า มาคูณแปดไหลมา คำว่าคูณสิบหกมานี่โอ้โหหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทดอกนี้โอ้โหขึ้นแท่นเลยครับผม มา เต็มเครื่องมาสี่หมุนสุดท้ายนะ อ่ะโค้ดรับอันนี้คือจานพียิงปืนนะจ๊ะใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนของค่ายพีจีทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่เกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะแล้วเดี๋ยวมาพบกันกิจกรรมในกลุ่มนะเออเดี๋ยวลงคลิปก่อนนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนโอ้โหทุนเก้าสิบกว่าบาทนะ ได้มา สี่พัน วันนี้กำไรว่า สามพันเก้าร้อย ก็นิ่มๆเลยโอ้โหมา สำหรับวันนี้จารย์พีต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ